เป็นปลาเป็นปลาเป็นผักเป็นผลไม้ให้มากขึ้นในมื้อเย็นจะดีที่สุด ให้งดบุฟเฟ่จะดีกว่านะคะ เพราะว่าทำตามที่เบนทำอ่ะจะ work มากแล้วประเด็นหลักห้ามกินแล้วนอนเด็ดขาดบางคนตกม้าตายคุมอาหารทั้งวัน แต่ดันมากินก่อนนอนกินปุ๊บหลับปั๊บแทนที่ว่าร่างกายมันจะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอใช่ไหมคะทั้งวันที่เรากินมากลับกลายไปต้องมานั่งย่อยตอนกลางคืนทำให้ลดน้ำหนักเห็นผลได้ช้า ก็คือสามปัจจัยนี้ถ้าคุณทำควบคู่กันไปด้วยจะทำให้ลดน้ำหนักได้ไวแล้วก็ อาหารเสริมช่วย กระชับสัดส่วนลดน้ำหนักตัว แต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะช่วยรักษาพวกอุดตันคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดไขมันเบาหวานความดัน อันนี้คุณต้องรักษากันเองนะคะแล้วก็ส่วนวิธีทานที่เห็นผลในเดือนแรก นะคะ ก็คือ ทานไอดีเนี่ยหนึ่งเม็ด นะดูแพ็กเกจก็น่ากินแหละ ทานหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ตัวลาด อย่างละหนึ่งเม็ด นะคะ ก่อนอาหารเที่ยง ยี่สิบ นาที ดื่มน้ำหนึ่งสองแก้ว ให้ทานก่อนอาหารเพราะว่ามันจะได้ช่วยลดความอยากอาหารนะคะ แล้วก็อาหารเสริมจะได้ออกฤทธิ์ได้เต็มที่นะคะ นี่ดื่มน้ำหนึ่งสองแก้ว แล้วค่อยรับประทานอาหาร ส่วนมื้อเย็นทานลาดทานลาดเพียงแค่หนึ่งเม็ดก่อนอาหารเย็นนะคะ ก่อนอาหารเย็นยี่สิบนาทีดื่มน้ำหนึ่งสองแก้วเท่านั้นราคาในหนึ่งเดือนคุณก็จะลดน้ำหนักได้ห้า หก เจ็ด แปดโลในหนึ่งเดือน บ๊ายบาย จบค่ะ